สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วสำหรับ คลิปนี้นะครับเอา นะครับผมทางแทรกเตอร์สายนัดนะครับนำสิ่งดีๆมาฝากครับ วันนี้ท่านก็จะได้พบกับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ คลิปนี้นะครับผมอัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะครับผมก่อนจะสิ้นเดือนพฤษภานี้นะครับ รถแทรกเตอร์คันนี้จะเป็นคันโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้สำหรับท่านใดที่สนใจหรือยังไม่ตัดสินใจที่จะออกรถแทรกเตอร์หรือกำลังจะตัดสินใจซื้อรถแทรกเตอร์สักหนึ่งคันเอาไว้ใช้ในงานไร่งานนานะครับ รถ สี่สิบ แรงคันนี้เป็นตัวใหม่ของจอห์นเดียร์นะครับสำหรับจอห์นเดียร์ตัวนี้นะครับผมใช้เครื่องเดียวกันกับตัว ห้าสิบ แรงเลยทุกอย่างก็ไม่ได้ต่างกันมากมายกับตัว ห้าสิบ เลยนะครับผมความแรงแล้วก็แรงบิดก็ไม่ได้เป็นรองนะครับ ในส่วนของรถแทรกเตอร์ สี่สิบ แรงตัวนี้นะครับ จะไม่มีเทอร์โบชาร์จเหมือนตัว ห้าสิบ แรงนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันคล่องตัวนะครับผม งานไร่งานนานะครับผมใช้ได้ งานนาตัวนี้จะมีน้ำหนักเบากว่า ห้าสิบ แรง จะมีข้อดีในส่วนของการลอยตัวนะครับผมการลอยตัวนะครับ จะจะไม่ได้ติดลมเหมือนตัว ห้าสิบ แรงนะครับ น้ำหนักจะเบาขึ้นนิดนึงนะครับ อ่ะเราพามาชมเซ็ต สี่สิบ แรงที่เราจะจัดโปรโมชั่นนะครับผมสำหรับ ก่อนจะสิ้นเดือนพฤษภานี้นะ นะครับถอยออกมานะครับผมเต็มๆนะครับอ้าวชุดนี้ไปเลยนะครับจัดโปรโมชั่นชุดนี้ไปเลยนะครับผม ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ตัวนี้นะครับผมมีใบมีดดันดินนะครับ โรตารี่นะครับผมขนาดนะครับ หนึ่ง หนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับผม ใช้งานกบล้อถมล้อได้ดีนะครับผมเมตรแปดสิบนะครับตัวนี้จะเป็นโรตารี่ที่ใช้แบบเฟืองขับนะครับผมจะไม่ได้ใช้แบบโซ่นะครับเป็นเฟืองขับนะครับผมโรตารี่จะปั่นนิ่งกว่านะครับผมแล้วก็การบำรุงรักษาง่ายนะครับ อ่าโอเคนะครับแล้วก็จะมาพบกับนะครับผานนะครับผมเป็นผานพลวนนะครับผมห้าใบนะครับขนาดใบอยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับนิ้ว ยี่สิบสี่นิ้วตัวนี้เป็นผานแท้จอห์นเดียร์นะครับตัวนี้เป็นผาน Green System นะครับของจอห์นเดียร์นะครับ ชุดนี้เลยนะครับ แล้วก็ใบมีดดันดินก็ ดูกันไปแล้วเป็นของนาซานะครับจะมีกาดด้านข้างนะครับผมสวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับทำให้ ดูดีขึ้นแล้วก็มีหน้ากากกันไม้ด้วยนะครับ แล้วก็พิเศษสำหรับตัวสี่สิบแรงนะครับผมถ้าท่านใดนะครับผมยังไม่จุใจสำหรับ ขนาดของรถและน้ำหนักนะครับผมมีเวทถ่วงล้อข้างละหนึ่งก้อนนะครับให้กับท่าน ท่านทุกท่านนะครับที่จะตัดสินใจซื้อนะครับมีแค่คันนี้คันเดียวนะครับเปิดโปรโมชั่นคันนี้คันเดียวนะครับ สำหรับคูณทวีแท็กเตอร์สำนักงานใหญ่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับผมท่านใดที่ชมคลิปนี้นะครับผมสี่สิบแรงม้านะครับโปรโมชั่นเด็ดๆไปเลยนะครับผม จัดให้ท่านที่ตัดสินใจไวตัดสินใจด่วนนะครับ ขนาดล้อหน้าและล้อหลังนะครับผมขนาดล้อหน้า อยู่ที่ แปด นะครับผม อ่า ขอบสิบแปดนะครับ ด้านหลังขอบยี่สิบแปดนะครับ ขนาดของล้อครับ ท่านใดที่ดู YouTube หรือศึกษาใน YouTube ไปแล้วนะครับผมก็จะมีรีวิวของแต่ละแต่ละท่านแต่ละช่องนะครับที่รีวิวให้เราดูสำหรับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ แต่ว่าสำหรับ คลิปนี้ของผมนะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับจัดโปรโมชั่นนะครับผมจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษยกเซตนะครับ ราคาเดียวนะครับพิเศษยกเซตนะครับผม มีสมุดคู่มือนะครับผม อ่าดูดูได้ที่หน้าคลิปของเรานะครับเดี๋ยวจะลงราคาให้นะครับลงราคาพิเศษตัวนี้ให้นะครับ ขนาดของสี่สิบแรงก็ ดูใหญ่ดูถึกนะครับ เดินรอบๆรถแล้วนะครับผมหางใช้หางเดียวกันกับตัวห้าสิบแรงทุกอย่างนะครับผมมีชุดลากพ่วงนะครับขนาดใหญ่นะครับ ใช้ขนาดเดียวกันกับตัวห้าสิบเลยนะครับ หน้าปัดเรือนไม้นะครับ โอเค เป็นปั๊มแบนนะครับผมปั๊มแบนปั๊มตัวนี้ใช้ จากสี่สิบแรงสี่สิบห้าแรงห้าสิบแรงห้าสิบห้าแรงยังใช้ปั๊มตัวนี้อยู่นะครับ ใช้ปั๊มตัวเดียวกันนะครับผม ในส่วนของ ด้านหน้านะครับถ้าเปิดฝากระโปรงขึ้นครับ ขออนุญาตนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นด้านในนะครับผมแบตเตอรี่นะครับผมเป็นลูกเดียวกันกับตัวห้าสิบแรงนะครับกรองอากาศใช้ลูกเดียวกันนะครับ เป็นกรองแบบแห้งนะครับ กรองแบบแห้งสองชั้นนะครับ คานหน้านะครับเป็นคานหน้าตัวเดียวกันกับตัวห้าสิบแรงเลยนะครับ เพลาใหญ่เพลาตั้งนะครับตัวนี้ ไม่ใช่ใช้ใช้ซีลในการปิด ดุมล้อนะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับเป็นแผ่นเหล็กอลูมิเนียมนะครับปิดดุมล้อ โอเคครับท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อทักได้เลยนะครับตามช่องทางที่ให้ไว้นะครับ ทักก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับได้ไปก่อนนะครับคันนี้คันเดียวนะครับบอกเลยสำหรับเดือนนี้นะครับผมตามคลิปนี้นะครับ พิเศษเลยนะครับ โอเคท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับวันนี้สำหรับคุณทวีแทรกเตอร์สำนักงานใหญ่อำเภอศรีบุญเรืองของเรานะครับกับแทรกเตอร์สายนัดครับ